สวัสดีครับวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอยู่ที่วัดเชียงบานนะครับ ก็ตอนนี้กำลังมี บวช สามเณรพระภิกษุ ภาคฤดูร้อนนะครับก็ตอนนี้กำลังทำการอาบน้ำนาคนะครับเพื่อที่จะทำการสู่ขวัญเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ครับอาบน้ำแล้วก็ไปอาบในห้องน้ำมันนอก
เดี๋ยวจะเทใส่ตัวเองจ้ะ ว้าย เย้ยแล้ว
กำหนดการจะบวช เจ็ดวันนะครับ บริเวณประรำพิธีนะครับ โครงการบรรพชาอุปสมบทภาคฤดูร้อนนะครับหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งศาสนาทายาทนะครับโดยพระครู เจ้าคณะอำเภอนะครับ ก็จะมีเจ้าภาพใหญ่นะครับคุณวัชรีพร นาถนรังกูลนะครับพร้อมครอบครัวถวายผ้าไตร ร้อยไตรนะครับ เป็นงานใหญ่นะครับของทั้งอำเภอเชียงคำครับ ลบทิ้งแล้วเบื่อแล้วเล่นจนเบื่อแล้ว